สวัสดีครับ ทิดเขียวครับ มื้อนี้ครับเฮ็ดเมนู แกงเขียวหวาน แล้วก็ไอ้แกงเขียวหวานเนื้อแล้วก็ผัดกะเพราเนื้อโคขุนพยังค่ำครับผม สวยงาม เมนู เมนูเมเมนูมายังนะเนี่ย
แกง เขียวหวาน ผัดกะเพรา
บ่ได้โปรโมทหรอกโคขุนโพยังค่ำครับ มีแกงเขียวหวาน กับ อ่ากะเพราเนื้อ มาเบิ่งนะครับเฮ็ดกับข้าวมื้อนี้ แม่บ้านเพิ่นไอ้ สั่งเนื้องัวกับพนักงานอยู่ แคมป์ กะเพราเนื้อแซ่บที่สุดแหละครับ มีพริกแห้งพร้อมเนาะ เดี๋ยวนี้ซอยอันนี้ที่ซอยนี่คือซอยอัน เฮ็ดไอ้ ผัดก่อน เราสิเลือกเอาแต่ ตัวเป็นเนื้อ สวยครับ แต่จะติดมันเท่าไหร่แต่มันมันน่ะแซ่บเถอะเด้อมันมันน่ะ ยุ่งกันหลาย มีว้าว
ว่าหยัง
โอ้แม่บ้านตั้งใจครับเฮ็ดกับข้าวเพิ่นตั้งใจเห็นละ มีแต่คุยเด้อ ผมหามีหน้าที่ซอย ซอยเนื้อ ให้เพิ่น เพิ่นให้เป็นเชฟครับ แม่บ้าน ฮะ
ชี้
ผัดกะเพรา ข้าวแรงครับข้าวแรง สวยงามครับ ช่วงนี้งดจุครับช่วงนี้ งัวเป็นโรคร้าย แต่ก็อยากอยู่นะครับ เดี๋ยวจะมื้อสิ ไปเคียงเนื้อเอื้ออยู่บ้านนายอ สิมาจุสู่พี่น้องเบิ่งเด้อสู่สู่กินนะครับเดี๋ยวสิมาเบิ่งขั้นตอนการทำว่าเป็นอะไรสิเฮ็ดให้เบิ่งทุกช็อตเลย นะครับหลังจากเตรียม นี่ครับ อันนี้เอาไว้พัด อันนี้เอาไว้แกงครับมันต้องการซอยมัน พัดกับแกงมันซอยคนละแบบกัน นี่ครับ เครื่องที่จะแกงเขียวหวาน มะเขือ เสือหลายๆครับมะเขือมันอย่างเพราะว่า แม่บ้านเพิ่นส่วนมากเพิ่นไม่ค่อยกินเนื้อเพิ่นกินแต่ผัก โหระพา พริก เราจะมาเบิ่งว่า เตรียมเครื่องอะไร นะครับ สิ่งแรกครับสิ่งที่ขาดไม่ได้คือ พริกแกงเขียวหวาน ตั้งเตาครับ นี่หม้อเปล่าๆนะครับ เอากะทิเอากะทิลงไปเพื่อ
อืม
ฮะ
เอาไปคั่วกับพริกแกงก่อน
เอาเอากะทิลงไป คั่วกับพริกแกงก่อนนะครับ ใส่หมดซองเลยเหรอ
ไม่ส่ง
จะกินกะทิ สุดยอดเมนูวันนี้ครับ แกงเขียวหวานเนื้อ โคขุนโพยังคำ เนื้อแบบเกรดพรีเมียม <laughs> เอาครับนี่ครับ ไปคั่วให้มันแตกมันแล้วก็ ขั้นตอนแรกเลยครับขั้นตอนแรกเลย เติมกะทิลงไปเรื่อยๆครับ สูตรบ่ตายตัวนะครับสูตรไผสูตรมันนะครับ เพราะว่าปรับเปลี่ยนกันไปตามความชอบ อาจจะบอกคือผู้อื่นแกงแต่ว่ารสชาตินี่หม้อน้อยหน้าผู้อื่นก็แล้วกันครับ แล้วก็ใส่เนื้อลงไปครับ เอาเนื้อลงไปคั่ว กับพริกแกงกับกะทิเมื่อกี้ครับ ไม่หม้อ เดี๋ยวไหม้ครับโอ้โห น้ำมันต้องใส่ป่ะครับ อยากให้ทุก พี่น้องได้กลิ่นน้ำเนื้อหอมจะถ้วยเลย นี่ใส่แต่พริกแกงกับกะทิยังหอมป่านนี้นะ เอาครับ วุ่นอาจจะดูวุ่นนิดนึงเพราะว่า เครื่องหลายครับเฮ็ดกับข้าวแบบนี้ ใส่มะเขือครับเพราะว่ามัน นานซุกมะเขือมันนานเปื่อยว่าซั่น สูตรอาจจะไม่คือผู้อื่นนะครับแต่ว่ารสชาตินี่ ระดับมิชลินพุ่นแหละครับ บ่แม่นยางรถได้ นี่ครับคั่วกับน้ำกะทิไปเลยครับ เราจะรอให้เดือดนะครับผม เราจะมาดูกันอีกทีครับว่ามัน เวลามันเดือดใส่เครื่องไปจะเป็นยังไง ระหว่างรอหม้อเดือดครับเราจะมาเตรียมเครื่องไอ้ ผัดกะเพรา เนื้อครับ นี่ เนื้อที่เราเตรียมไว้ครับนี่ก็ แม่บ้านเพิ่นกัน เด็ดผักกะเพรา ใบกะเพรานะ ไว้ทำผัด เฮ็ดเป็นชูเมนูครับแม่บ้านทิดเขียว นี่ครับเตรียมใบกะเพรามีเนื้อใบกะเพราเตรียมแล้ว พริกยังบ่ได้ตำเนาะ ระหว่างรอหม้อเดือดครับมาดู แม่บ้านเพิ่นเด็ดใบกะเพรารอ ไปเบิ่งหม้อหม้อเดือดแล้วบ่บัดนี้ เอาโหยต้มเดือดครับ หอมสุดทวด อยากให้น้องได้กลิ่นน้ำเด้หอมแท้ หอมคักขนาดโอ้ นี่ครับมาที่เคี่ยวคาร่นมันก่อนเด้อ ภาษาใช้ภาษาบ้านเฮาคาร่น ภาษาไทยกรุงเทพเลยคนให้เข้ากันวะ บ้านเฮาคาร่น โอ้ย โอ้ยหอมครับพี่น้อง โอ้แม่บ้านที่เคี่ยวสุดยอดเลย นี่ครับ ยังเตรียมใบกะเพรา ใส่ลายบ่แม่
ชอบ
ชอบผัด ผัดกะเพราใส่หมูครับ ปล่อยมันเดือดไปเรื่อยๆบ่แกง
อืมรอมะเขือสุกแล้วเนาะ
รอมะเขือสุกจังจังปรุงเหรอ
อืม
อ้าวครับเพิ่นบอกรอมะเขือสุกค่อยปรุงเพิ่นบอก งั้นเราจะมาดูว่า เมนูผัดกะเพรา กับ แกงเขียวหวานวันนี้จะเป็นยังไงนะครับ นะครับหลังจากปรุงรสแล้ว ได้ที่แล้วแม่บ้านบอก ใส่น้ำตาลปี๊บเพิ่มความนัวความแซ่บ ถ้าปรุงแล้วก็จะใส่ผักเลยบอกครับ เพิ่นขี้อายครับแม่บ้านเพิ่นบ่ค่อยเว้า หลังจากปรุงแล้วก็สิใส่ ผักใส่พริกก็คืออันจบเมนูเอ่อ โอ้โหขาดบ่ได้อะลีตัวนี้ครับ ผงนัว อันนี้ครับพริกสดหั่นเฉลียง โหระพาครับโอ้ยพี่น้องได้กลิ่นน้ำเนี้ยหอมถ้วยๆดูใกล้ๆครับ น้ำไม่เยอะครับเมนูแม่บ้านผมไม่ชอบน้ำเยอะ เอาโหระพา ใส่แล้วก็ คือจบครับเมนูนี้ เราจะมาดูอีกเมนูครับกระเพราเนื้อครับ ได้กลิ่นอยู่ครับหอมสวยๆเด้อ โอ้ยมายนชมใกล้ๆครับ สวยงามขนาด เราชิมเบิ่งเมนูต่อไปนะครับ กะเพราเนื้อครับเมนูต่อไป เครื่องก็ได้เตรียมไปหมดแล้ว พริก ใช้พริกแห้งครับมันสีแสบเลย โขลกพริก ใส่ลายบ่
มักเผ็ดก็ใส่หลายถ้าไม่มักเผ็ดก็ไม่ต้องใส่
อย่าใส่ลายตัวท้องไส้บดีครับ เราจะโขลกพริกนะครับโขลกพริกแล้วก็จะเอา ขึ้นเตาเลยนะครับ เครื่องก็มีแค่กระเทียมพริกแห้งแค่นั้นแหละครับ ผัดกะเพราแบบโบราณโบราณแต่ว่ารสชาติเด็ดเพราะว่าเรามีเนื้อเกรดพรีเมียมโคขุนพวยังคำ นะครับ แม่ กระเทียมครับ นี่นะครับ กะเพราเนื้อครับผมเดี๋ยว ขึ้นเตาต่อไปนะครับ น้ำมันไม่ต้องใส่เยอะครับ ตามด้วยพริก รอให้น้ำมันร้อนนิดนึงครับจะได้ พริกจะได้หอมๆครับ ได้ทุกเมนูครับแม่บ้านเพิ่น เพิ่นมีอาจารย์ดี ดูครับ ฟังเสียงใกล้ๆ โอ้ยหอมหอม นี่ มันต้องมีสเต็ปครับ ต้องพัดให้มันหอมก่อนบ่ ดูครับสีสัน พริกก็โอ้ย <coughs> นั่นหอมโพดเลย นี่ครับ ไม่ต้องกลัวมันติดกระทะเพราะกระทะผมกระทะพี่ชิงอยู่แล้ว พี่น้องมันคือ พันได้กลิ่นน้ำโอ้แต่น้ำหอมชวน นี่ครับ เทน้ำให้ โอ้ยสวยมาก ดูมันไปยาวๆครับ ไม่ต้องใช้ไฟแรงเท่าไหร่ครับ โอ้ เอาครับ สวยงามมาก เริ่มปรุงรสครับ น้ำปลา น้ำตาลครับ ซอสฝาเขียว น้ำมันหอยครับ เดี๋ยวจะให้เบิ่งตอนเสร็จนะครับ ว่าหน้าตาเป็นแบบใด อ่าครับเรียบร้อยแล้วครับเมนูสองเมนูวันนี้ ผัดกระเพราเนื้อครับ แกงเขียวหวานเนื้อวันนี้ ขอบคุณ ทุกคนนะครับที่รับเบิ่งรับชม อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ กดติดตามอย่ากดสองเธอเด้อกดโทรหนึ่งครับ ขอบคุณมากครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ทิดเขียวเปรี้ยวปากสวัสดีครับ